เริ่มดีขึ้นแล้วตอนนี้สังเกตได้จากอะไรสังเกตได้จากนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย สังเกตได้จากสายการบินที่เพิ่มการท่องเที่ยวเข้ามา เพิ่มสายการบินเข้ามาที่เดินทางเยือนประเทศไทยนะคะ การเดินทางท่องเที่ยวไทยเนี่ยที่เดินทางเข้ามาเป็นสายการบินต่างชาติ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก 573,000 กว่าที่นั่งต่อสัปดาห์
ครับ
เดือนก่อนหน้านี่อยู่ที่เพียงแค่ 329,000 กว่าที่นั่งต่อสัปดาห์เท่านั้นเอง
อืม
ภายในเดือนเดียวเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่ช่วง high season ปุ๊บบวกขึ้นมา 74.2% ตัวสำคัญของประเทศไทยในการผลักดันการเติบโตทางเศรษฐกิจนั้น หนึ่งในนั้นก็คือการท่องเที่ยวนะคะ เริ่มดีขึ้นแล้วตอนนี้สังเกตได้จากอะไรสังเกตได้จากนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย สังเกตได้จากสายการบินที่เพิ่มการท่องเที่ยวเข้ามา เพิ่มสายการบินเข้ามาที่เดินทางเยือนประเทศไทยนะคะ
ครับ
มาดูรายละเอียดกันก่อนนะคะคุณผู้ชมคะนี่เป็นตัวเลขจากที่ทางททท.ได้เปิดเผยมา บอกว่าการเดินทางท่องเที่ยวไทยเนี่ยที่เดินทางเข้ามาเป็นสายการบินต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยค่ะพี่โอคะตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก 573,000 กว่าที่นั่งต่อสัปดาห์
ครับ
แล้วพี่โอลองเทียบกับเดือนก่อนหน้า
อืม
เดือนก่อนหน้านี่อยู่ที่เพียงแค่ 329,000 กว่าที่นั่งต่อสัปดาห์เท่านั้นเอง
อืม
ภายในเดือนเดียวเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่ช่วง high season ปุ๊บโอ้โห กระโดดขึ้นมาสำหรับจำนวน fleet ที่เข้ามา แล้วก็รวมถึงจำนวนที่นั่งต่อ seat ของสายการบิน
ครับ
บวกขึ้นมา 74.2% แต่ทีนี้
มาจากไหนบ้างล่ะ
อันนี้ต้องมาดูค่ะ เพราะว่าเราจะได้ดูถูกนะคะว่าลูกค้าของเราคือใครนะคะที่เดินทางเข้ามา เป็นสายการบินที่มาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเยอะเลยนะคะพี่โอคะ
อือฮึ
200,000 กว่าที่นั่งต่อสัปดาห์ อันนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นมาถึง
ครับ
60.9% ถัดมาคือเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือ
อือฮึ
นะคะ 175,000 กว่าที่นั่งต่อสัปดาห์บวกเพิ่มขึ้นมา
อืม
153% เอเชียใต้นะคะ 60,000 กว่าที่นั่งก็เพิ่มขึ้นมา 42% มาถึงโซนยุโรปนี่แหละค่ะ 56,000 กว่าที่นั่งต่อสัปดาห์เพิ่มขึ้น 57% และสุดท้ายคือมาจากตะวันออกกลางประมาณสัก 44,000 กว่าที่นั่งต่อสัปดาห์เพิ่มขึ้นมา 30% เห็นแบบนี้แล้วพอจะเห็นแนวโน้มได้แล้วนะคะว่าลูกค้าเราของเราส่วนใหญ่ยังอยู่ในเอเชียนะพี่โอ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
นะคะ
นี่ตะวันออกกลางเกือบจะเทียบเท่ายุโรปนะ
มาดูค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าสายการบินเนี่ยถ้าหากจะมาโอ้โหท่องเที่ยวในประเทศไทยคือถ้าบินตรงเนี่ยจะดีที่สุดแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมามีการเปิดไฟแบบระยะไกลระยะยาวทั้งเช่าเหมาลำทั้งเพิ่มเที่ยวบินเยอะแยะเลยนะคะมาดูอันนี้ก่อนค่ะ
อืม ครับ
Air Astral นะคะเป็นบินมาจากทางเกาะรียูเนียนเกาะรียูเนียนนี่อยู่ในมหาสมุทรอินเดีย
อืม
แต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ของฝรั่งเศสตะวันออกไกลนะคะฝรั่งเศสไกลก็บินมาจากเกาะรียูเนียนเนี่ยมาถึงกรุงเทพคือตอนนี้คือเพิ่มนะพี่โอ2 เที่ยวบิน
ครับ เพิ่มเที่ยวบิน
ไม่เคยบิน
สองเที่ยวต่อสัปดาห์
ก่อนหน้านี้ไม่เคยบินเลย
อ่า
มา 2 เที่ยวต่อสัปดาห์
อ่า
ไม่น้อยเลยนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องบินขนาดใหญ่ 280 กว่าที่นั่ง ถัดมาโอมานแอร์
อืม
เปิดเที่ยวบินนะคะ ปารีส มัสกัส มากรุงเทพ 5 เที่ยวบินต่อสัปดาห์
โอ้
แทบจะทุกวันเลยค่ะพี่โอ
โห โอ้โอ้
เริ่มเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ 20 ธันวาคมเป็นต้นไปไปจนถึง 10 มกราคมปี 2566 เลย
อืม
288 ที่นั่ง
โอมาน แอร์ฟรานซ์
Air France ค่ะ ปารีสกรุงเทพนะคะ เดิมไม่ใช่เดิมนะกำลังจะเพิ่มก็คือเป็นเที่ยวบินเนี่ยในพฤศจิกายนเนี่ยจะเป็น
อ่า
5 เที่ยวบินต่อสัปดาห์
ครับ
แต่พอข้ามปีปุ๊บ บินทุกวัน
7เที่ยวบินต่อสัปดาห์ครับ
ใช่ ใช้ Boeing 777 300 ER เนี่ย
อ่า
366 ที่นั่งนะคะ
ครับ
และสุดท้ายพี่โออันนี้ขอภูมิใจเสนอ
อืม
ดิฉันดีใจมากเลยที่เปิดอันนี้ Air Canada คุณผู้ชม
อือฮึ
เปิดบินตรง 16 ชั่วโมงไม่แวะพักก็คือกรุงเทพแวนคูเวอร์แวนคูเวอร์กรุงเทพ
4เที่ยวบินต่อสัปดาห์ครับ
เริ่มตั้งแต่ธันวาคมนี้เป็นต้นไป แล้วก็นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยที่มีเที่ยวบินจากทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไปยังอเมริกาเหนือ
อืม
โดยไม่แวะพักเลยค่ะ
ครับเขาบอกว่าตอนนี้เมืองท่องเที่ยวหลักของประเทศไทย
ค่ะ
เกาะภูเก็ตเกาะสมุย
ค่ะ
ไปไหนก็เจอแต่นักท่องเที่ยวต่างประเทศแล้วเพราะตอนนี้ในต่างประเทศเขากำลังหนีหนาวกันอยู่ครับหนีหนาวไม่พอครับ
<laughs> ใช่ หนีหนาว
ยังหนีต้นทุนทางด้านแก๊สหนีต้นทุนทางด้านการใช้ฮีเตอร์ที่ บอกว่าปริมาณแก๊สลดน้อยลงและแพงลิ่วครับครับ
ทีนี้มาดูค่ะคุณผู้ชมคะนอกจากกรุงเทพมหานครแล้ว ยังมีทางใต้แน่นอนว่าต้องนึกถึงภูเก็ตค่ะพี่โอ
อือฮึ
เที่ยวบินของภูเก็ตก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขจากทางททภูเก็ตนะคะก็แจ้งมาบอกว่าตั้งแต่1ธันวาคมเป็นต้นมาเนี่ยคือผู้โดยสารเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยนะคะ
ครับ อือฮึ
อยู่ 1,000 คนแต่คาดว่าน่าจะเพิ่มเป็นช่วงนี้เลยค่ะ 30,000 คนต่อวัน
โอ้โห
3 เท่า
3เท่าตัว
นะคะแล้วก็ถ้าเปรียบเทียบว่าแบ่งเป็นนักท่องเที่ยวในประเทศกับต่างประเทศเนี่ยจะหนีไม่เกินประมาณนี้ค่ะพี่โอจะอยู่ที่ 50-50 สายการบินตอนนี้บินกลับมาที่ภูเก็ตแล้วเนี่ยกับช่วงก่อนโควิดเนี่ย
อืม 50 50
70% ละ
อืม
อีกนิดนึงอีกฮึบหนึ่งนะคะที่เหลืออีก 30% เนี่ยเป็นสายการบินจากประเทศจีนจีนนี่เขายังไม่บินมา
ครับ
เพราะฉะนั้นเขายังไม่เปิดเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าตอนนี้ 70% เนี่ยแทบกลับมาเป็นปกติเรียบร้อยแล้วนะคะเที่ยวบินเข้าภูเก็ตก็มาจากอะไรบ้างมียุโรปตะวันออกกลางสแกนดิเนเวียตุรกีเกาหลีใต้แล้วก็รวมถึงแอโรฟลอตจากทางรัสเซียด้วย
อืม อืมอันนี้คือการท่องเที่ยวสัญญาณหนึ่งที่ส่งผ่านออกมา
นี่ภูเก็ต
คือน่านฟ้าเราเปิดแล้ว
ยังมีอีกหนึ่งจุดมุ่งหมายก็ไปทางเหนือนะคะเที่ยวบินจากเชียงใหม่ก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันโซลอ่ะพี่โอเมื่อสักครู่นี่เป็นอันดับ2นะที่มาเนี่ยตะวันออกทางเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยนะคะโซลมาเชียงใหม่4เที่ยวบินต่อสัปดาห์เดี๋ยวจะเพิ่มเป็น7เที่ยวบินต่อสัปดาห์ในช่วงเดือนธันวาคม
โอ้ นี่ high season แล้วนะถ้า 7เที่ยวบินนะ
คนเกาหลีเขาจะมาใช่ค่ะแล้วก็มีสายการบินลาวจากเวียงจันทร์มาเชียงใหม่จากหลวงพระบางมาเชียงใหม่3เที่ยวบินต่อสัปดาห์ต่อเส้นทาง
ครับ ครับ
นะคะอีวาแอร์ไทเปเชียงใหม่7เที่ยวบินต่อสัปดาห์เช่นเดียวกันก็จะเริ่มมกราคม
โอ้โห 1 มกรา
ใช่ค่ะ China Airlines จากไทเปมาเชียงใหม่ก็เช่นเดียวกัน3เที่ยวบินต่อสัปดาห์นะคะ
โอ้
โอ้โหนี่รายละเอียดเยอะพอพูดแบบนี้ให้อยากจะเที่ยวนะคะ <laughs> มาดูจำนวนนักท่องเที่ยวที่ทางทท.เขามีการคาดการไว้กันหน่อยละกันนะคะว่าจะเพิ่มมากน้อยแค่ไหนสำหรับปีงบประมาณนี้ค่ะพี่โอคะ
ครับ
คาดว่าผู้โดยสารเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก45ล้านคนเทียบกับตอนช่วงก่อนโควิดเนี่ยแสดงว่าจะฟื้นตัวประมาณสัก 33% เที่ยวบินสักประมาณสัก
ครับ
400,000 เที่ยวบินเทียบกับก่อนโควิดก็คือฟื้นตัว 45%
เอาปี66ล่ะ
ปี 66 ผู้โดยสาร96ล้านคนไปเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
อันนี้คือคนที่
บิน
บินนะ
เข้าออกเข้าออก
เข้าออกนะ
เทียบกับก่อนโควิดเนี่ยจะฟื้นตัว
ดูเที่ยวบินดีครับ
665,000 เที่ยวบิน
เพิ่มมาร่วม 260,000 กว่าเที่ยวบิน
ปี 2567 ผู้โดยสารจะมีทั้งหมด 142 ล้านคนเทียบกับก่อนโควิดฟื้นตัว 99% และเที่ยวบิน
ครับ
892,000 เที่ยวบินค่ะ
เที่ยวบินก็เพิ่มขึ้นไปอีกคุณวิลาสินี 200,000 กับ 30,000 กว่าเที่ยวบินน่ะ
ใช่ค่ะ
นั่นแสดงว่า 2-3 ปีนี้กับปริมาณเที่ยวบิน กับปริมาณผู้โดยสารเนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดว่า ประเทศไทยด้านธุรกิจท่องเที่ยวฟื้นตัวแล้วหรือไม่ตอนนี้เขาบอกว่า
ใช่
33% นะ
ค่ะ
น่าจะฟื้นตัวจากเดิมแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ปีหน้า จะฟื้นตัวเต็มรูปแบบหรือไม่ทำอย่างไร ที่จะดึงคนเหล่านั้น มาเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยครับ
หน้าต่างบานแรกที่สำคัญที่สุดก็คือสนามบินนะคะคุณผู้ชมคะในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นทั้งสิงคโปร์ทั้งที่อื่นๆที่โซลทั้งอินชอนเขามีการปรับปรุงสนามบินกัน
ก็ในช่วงวิกฤตโควิดคนเดินทางน้อยไงไม่มีคนก็ใช้วิธีการเนี่ยปรับปรุงมันให้ดีขึ้น
เขาไม่มีคน พอ ใช่พี่โอแต่อะไรรู้ไหมคะนี่เป็นภาพสนามบินที่ต้องบอกเลยดิฉันไปประสบมาเองแล้วก็มีหลายคนเนี่ยไปมาแล้วก็ส่งภาพถ่ายมาให้พี่โอ
ครับ
มันเป็นก่อสร้างอ่ะพี่โอแล้วอยู่ตรงข้างหน้านี่ก็เป็นข้างหลังที่จะมีห้องน้ำมีตู้กดน้ำซึ่งก็ใช้ไม่ได้เลย แล้วก็อยู่ตรงนี้อยู่คือเป็นเส้นทางที่คนกำลังจะเดินไปที่คองคอร์ดต่างๆอันนี้คือเป็นสภาพในช่วง 2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะอันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ได้แบบแล้วพี่โอดู
อืม
พื้นของสนามบินสุวรรณภูมิที่เรียกได้ว่าโอ้โหภูมิใจนักภูมิใจหนา
อืม โอ้นี่ขนาดนี้เลยเหรอ
คือของเดิมเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นพื้นที่ในเชิงพาณิชย์
อ่า
ที่มีร้านอาหารต่างๆแล้วก็ถอดออกไปแล้วมันก็มีความเสียหายเกิดขึ้นทีนี้ปรากฏว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเท่ากับว่าเราไม่ได้มีการปรับปรุงสนามบินอะไรเพื่อที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวเลยคือแทนที่จะใช้โอกาสนี้ในการที่จะปรับปรุงสนามบินให้เป็นหน้าเป็นตาเพิ่มเติมคือต้องทำพื้นใหม
อ๋อนี่ถอดออกไป เพราะโควิด อ่า อ่า พื้นที่ก่อสร้างก็ต้องทำใหม่
่ ต้องทำใหม่
เออเออเออ
ก็ต้องพยายามเร่งทำให้เร็วที่สุดนะคะจะได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวกับการคาดการณ์จำนวนเที่ยวบินแล้วก็รวมถึงจำนวนนักท่องเที่ยวที่กำลังจะเดินทางเข้ามาในช่วงไฮซีซั่นด้วย